เผลอแป๊บเดียวนะฮะนี่ก็วันศุกร์แล้ว วันรถติดแห่งชาติ <laughs> เอาตรงๆแม่งก็ติดทุกวันนั่นแหละใครที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลน่าจะทราบดี น้องๆนะฮะ นักเรียนนักศึกษาวันนี้วันศุกร์แล้วกระดีกระดากันเลยทีเดียว พรุ่งนี้ก็จะได้ดูฟุตบอล สโมสรนะฮะทีมรัก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะลงทำการแข่งขัน บุกไปเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์ เฮียกูไม่อัดใหม่แล้ว ท็อตแนมฮอสเปอร์ขออภัยครับลิ้นพันกัน เมื่อวานที่ผ่านมานะครับความพร้อมเบื้องต้นสโมสรได้มีการปล่อยภาพ session การซ้อมล่าสุด ก็จะเห็นได้เลยว่าท่านผอ.โรงพยาบาลอองโทนี่มาซิยาวเนี่ยยิ้มแย้มแจ่มใส ดูจากทรงแล้วสุขภาพร่างกายน่าจะแข็งแรงสมบูรณ์พร้อมสำหรับ ลงเล่นแล้วเผลอๆเนี่ยอาจจะเป็นตัวจริงด้วยนะ จริงๆแล้วว่าเอริกเทนฮากก็ให้สัมภาษณ์หลังจบเกมนะครับนัดที่ผ่านมาว่ามาซิยาวเนี่ยฟิต แล้วก็พร้อมลงเล่นแต่แค่ ไม่ได้ใช้งานเท่านั้นเองนอกจากนี้นะครับลาสมุทฮอยลุนยังได้โพสต์ story ไอ จี soon อาจจะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าตัวเขานั้นใกล้และที่จะสามารถลงสนามนัดแรกอย่างเป็นทางการได้กับสโมสรได้กำหนดการลงสนามทีแรกนะครับเป็นเกมที่แมนยูนั้นจะบุกไปเยือนอาร์เซนอล แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เกมเจออาร์เซนอลเป็นเกมเยือนไง อาจจะกลับมาได้เร็วกว่ากำหนดหรือเปล่า ก็คือเกมที่แมนยูนั้นเปิดบ้านพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ ในช่วงสัปดาห์หน้า และเป็นเกมในบ้านด้วยเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ถือว่าเป็นเกมเดบิวต์อ่ะเออลงเป็นตัวสำรองก็ได้ น่าจะจังหวะ timing เวลาเนี่ยเหมาะสมในการเปิดตัวนัดแรกสำหรับลาสพุทฮอยลุนก็เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าเขาจะ ได้ลงเล่นกับแมนยูนะนัดแรกประเดิมสนาม เกมไหนนัดไหนแต่ก่อนอื่นเลยนะครับสวัสดีแฟนช่องทุกท่านคลิปสรุปข่าวประจำวันที่สิบแปดเดือนแปด ปีสองห้าหกหกขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งการกดติดตามขอพันไลค์เดอร์พี่น้อง ตอนนี้ช่องของเรานะครับก็เดินทางจะถึง สี่แสน subscribe แล้วนะฮะผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะแจกอะไรดี <laughs> มากันที่ข่าวแรกนะครับต้องขออนุญาตแจ้งข่าวทุกท่าน ไมเคิลโอลิเวอร์ ได้รับเลือกให้ทำหน้าที่ตัดสินเกม ท็อตแนมฮอสเปอร์พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันเสาร์พรุ่งนี้ กรรมการผู้ตัดสินเป็นไมเคิลโอลิเวอร์ ข่าวต่อไปนะครับเป็นบทสัมภาษณ์ของเนมันยาวิดิต พูดถึงอังเดโอนาน่า อังเดโอนาน่าเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะของผู้รักษาประตูที่สามารถออกบอลจากเท้าได้เก่งกาจอย่างแรกสุดเลยนะนี่คือสิ่งที่โอนาน่าจะนำเข้ามาช่วยเหลือทีมได้ในการบิวอัพจากแนวหลัง เขาเคยเล่นบอลลักษณะแบบนี้ที่อินเตอร์มิลานแล้วก็มีประสบการณ์ในการเล่นให้กับทีมใหญ่ รวมถึงนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยเขาเคยลงเล่นให้กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมดังนั้นทุกทีมที่เขาเคยค้าแข้งด้วย ล้วนแต่มีหัวใจแห่งชัยชนะ แล้วก็ผมเชื่อว่าเขาอ่ะ ต้องการที่จะมาคว้าถ้วยรางวัลที่แมนยูจะนำเรื่องของ passion ความเป็นผู้ชนะเข้ามาสู่ทีม เขาพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งของทีม พร้อมที่จะแข่งขันรายการใหญ่ๆ ดังนั้นผมหวังว่าเขาจะมาแทนที่ของดาบิดเดเคอาได้เป็นอย่างดี เราทราบดีว่าดาบิดมีความสำคัญต่อทีมเป็นอย่างมาก ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แต่ผมคิดว่าโอนาน่าเองก็จะนำสิ่งที่แตกต่างกันออกไปเข้ามาสู่ทีมและก็มีความสำคัญกับเราในอีกหลายปีข้างหน้าด้วย พูดถึงดาบิดเดเคอานะครับ ตอนนี้หลวงเดยังไม่มีต้นสังกัดเลยนะ รายงานจากสกายเยอรมันนะครับ บอกว่าบาเยิร์น จะไม่เซ็นสัญญากับดาบิดเดเคอา ได้รับการตัดสินใจแล้ว โทมัสทูเคิลไม่ต้องการเดเคอา โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากว่ามานูเอลนอยเออร์ ได้รับการคาดหมายว่าจะสามารถกลับมาได้ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า ก็ต้องมาลุ้นเหนื่อยว่าต้นสังกัดสถานีปลายทางต่อไปของหลวงเดจะเป็นทีมไหน ปัญหาหลักๆนะ ถ้าเกิดจะให้ผมอ่ะ วิเคราะห์จากทิศทางข่าวคือเรื่องของค่าเหนื่อย ค่าเหนื่อยแกแพง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรปที่มีศักยภาพในการจ่ายค่าเหนื่อยกับเดเคอา เขาก็มีโกมือหนึ่งกันหมดแล้วอะ ไอตอนแรกคิดว่าจะไปมัดริด มัดริดไม่เอาไปเซ็นเกป้ามา ทางฝั่งของบาเยิร์นเองโทมัสทูเคิลนะครับก็ไม่ได้อยากได้ดาบิดเดเคอา มันก็ไม่มีแล้วอะ แล้วก็ เรื่องของลักษณะวิธีการเล่นเนี่ย ส่วนใหญ่เขาอยากได้ผู้รักษาประตูที่ออกบอลจากเท้าได้ดีเพราะเป็นฟุตบอลสมัยใหม่ถูกไหมมันหาที่ลงลำบากอะ่ะ อาจจะเป็นสโมสร บางทีมในลีกซาอุดิอาระเบีย ซึ่งก็ต้องมารอลุ้นกันว่าหลวงเดจะไปลงเอยกับทีมไหนนะในขณะที่กาเบรียลบัลลฮอนะครับกูรูฝีปากกล้า <laughs> อันนี้เป็นทัศนะของอักบัลลอฮอหลังจากที่รับชมเกมสัปดาห์แรกของพรีเมียร์ลีกไป อักบัลลอฮอกล่าวผ่านทางที่เดิมท้องสปอร์ต หลังจากที่ผมเนี่ยรับชมเกมสัปดาห์แรกไปแล้วนะ ผมมองว่าลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย อืม ไม่ติด top four สองทีมเนี้ยนะ ลิเวอร์พูลปัญหาพวกเขาคือการที่เอากักโปเนี่ยไปเล่นมิดฟิลด์ตัวกลาง พวกเขาต้องการคนที่สามารถเล่นบริเวณตรงนั้นได้ ไม่ใช่เอากักโปไปเล่นมิดฟิลด์เอ่อโซโบสไลแม็กอลิสเตอร์ดูจะเหมาะกับการเล่นข้างบนมากกว่า ไม่ใช่ให้ไปเล่นตรงนั้น พวกเขายื่นซื้อไคเซโดแล้วก็ลาเวียแต่สุดท้ายก็เสร็จเชลซีไปนะทั้งคู่เลย <laughs> ต้องไม่พอใจเชลซีอย่างแน่ๆ คุณลองมองไปที่เชลซีสิ ตอนนี้พวกเขาเสริมทัพได้ดุมาก ผมอาจจะเริ่มคิดว่า top four เนี่ย น่าจะเป็นซิตี้ อาร์เซนอล นิวคาสเซิล แล้วก็เชลซี นี่คือ top four ของผม แต่เกิดจะให้ผมฟันธงนะ หลังจบเกมนัดแรก อืม แล้วถ้าเกิดจะให้เลือกจากฟอร์มการเล่นนัดแรกแล้วก็ยังไงซะลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ไม่มีทางติด top four ไม่มีทางอย่างแน่นอน จริงๆอะถ้าเกิดเรามองจากสิ่งที่อักบัลลอฮอพูดเนี่ยก็ดูมีเหตุผลนะถ้าเกิดดูจากฟอร์มนัดแรกอ่าก็ดูมีเหตุผลแต่ที่ไม่ค่อยมีเหตุผลคือมึงดูแค่ฟอร์มนัดแรกไง อย่างนั้นเนี่ยแอสตันวิลล่าแม่งตกชั้นน่ะ <laughs> อ่านำมาฝากกันนะครับสำหรับอักบัลลอฮอนะ ข่าวต่อไปนะครับ รายงานจากฟาบริซิโอโรมาโนมากันที่ข่าวตลาดซื้อขายนักเตะ ดีลของเบนจามินปาวา ซึ่งณตอนนี้ข่าวระหว่างปาวากับแมนยูก็ดูที่จะซาลงไปแล้วอะ ระดับความเข้มข้นลดลงไปสาเหตุมาจากแฮร์รี่แม็กควายนั้นไม่ย้ายทีม โรมาโนบอกว่าเบนจามินปาวา กำลังเป็นที่ถูกจับตามองในตลาดซื้อขายนักเตะณเวลานี้เพราะว่าเจ้าตัวต้องการย้ายทีมแล้วก็เป็นนักเตะตัวท็อปด้วย สโมสรที่ความสนใจนะครับในดีลของปาวานอกจากแมนยูนะณตอนนี้ก็มีอินเตอร์มิลานอย่างไรก็ตามเบนจามินปาวาอาจจะกลายเป็นตัวเลือกเหมือนกันสำหรับอาร์เซนอล ที่กำลังมองหานักเตะ กองหลังเข้ามาแทนที่ของทิมเบอร์ ที่ต้องบาดเจ็บพักยาว ทิมเบอร์ก็เจ็บ เอ ซี แอล ห้าหก เดือนได้ครับณตอนนี้ ยังไม่มีการตัดสินใจใดๆนะทางฝั่งของอาร์เซนอล จนกระทั่งล่าสุดโรมาโน่นะครับแรงข่าวบอกว่า อินเตอร์มิลานได้มีการยื่นข้อเสนอ Official Bid อย่างเป็นทางการ ให้ทีมเสือใต้พิจารณาแล้ว ยื่นไปเนี่ยราคาค่าตัว ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์ แต่ทางบาเยิร์นต้องการค่าตัวที่มากกว่านี้ ยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์มันประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ล้านยูโรได้อะ ผมไม่ได้เทียบตัวเลข ค่าเงินใน Google ประมาณนี้แหละครับ ทางบาเยิร์นเนี่ยมองว่าน้อยไปนะต้องการค่าตัวที่มันสูงมากกว่านี้ทีนี้นะครับขยับมากันที่ดีลของกองกลางรายงานจากเปดูล่าเทียสองของสกายอิตาเลีย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มีการติดต่อหาทีมเสือใต้บาเยิร์นมิวนิก นอกจากดีลของปาวานะที่ก็มีการพูดคุยกันไปก่อนหน้านี้ ทีนี้ก็ดีลของแรนกาเวนเบิร์ก ศิษย์เก่าเอริกเทนฮาก แมนยูเองก็มีการติดต่อสอบถามซึ่งก็มีการยืนยันนอนยันว่าตัวนักเตะนั้นต้องการย้ายทีมเพื่อหาโอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ เขาอ่ะไม่ใช่ตัวเลือกแรกของโทมัสทูเคิล ส่วนใหญ่ก็เป็นตัวสำรองต้องการย้ายทีม มีข้อเสนอจาก ทีมในพรีเมียร์ลีกสองข้อเสนอด้วยกัน ทั้งแมนยูแล้วก็ลิเวอร์พูลอยากได้ตัวเขา แต่ข้อมูลข่าวนะครับเขาบอกว่ากาเวนเบิร์กถ้าเลือกได้เนี่ยอยากไปอยู่แมนยูนะ อยากร่วมงานกับเอริกเทนฮากเจ้านายเก่าก็จะคล้ายๆกับไม่คล้ายอะเหมือนเลยกับโซฟิยานอัมราบัต แต่ไรอันกาเวนเบิร์กเนี่ย ดูจะไม่ใช่กองกลางในลักษณะคุณสมบัติที่เรากำลังตามหาอยู่นะ โซฟิยันอัมราบัตเนี่ย ดูตรงกับความต้องการของแมนยูมากกว่า มาเป็น backup ของคาเซมิโร่ได้ หรือแม้กระทั่ง เล่นเป็น double pivot ในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เป็นลูกหาบ คาเซมิโร่หรือแม้กระทั่งเป็นตัวตั้งบอลจากแนวหลังก็ได้เพราะว่าเขาอะส่งบอลขึ้นหน้าได้ดี ส่วนกาเวนเบิร์กดูจะเป็น นักเตะในลักษณะเบอร์แปดอะ box to box ที่เล่นเชิงรุกอ่ะเขาจะโดดเด่นมากๆ ลักษณะวิธีการเล่นน่ะ ผมจำได้ว่าช่วงที่เคยมีข่าวกับแมนยูก่อนหน้านี้ เราเคยทำข้อมูลไปว่าเขาอ่ะมีความคล้ายนะ กับวิธีการเล่นของพอล ป็อกบาสำหรับกาเวนเบิร์กเนี่ยถามว่าเล่นเกมรับได้ไหมอ่ะได้ แต่ถ้าเกิดจะให้ไปอยู่ข้างหน้าของเซนเตอร์เนี่ย ไม่ใช่ตำแหน่งที่ดีที่สุดของกาเวนเบิร์ก ทีนี้นะครับรายงานจากโรมาโน่เขาบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจำเป็นต้องยื่นข้อเสนออ่ะ Official Bid อย่างเป็นทางการ ให้กับทางฟิออเรนติน่าในดีลของอัมราบัตเร็วที่สุดเลยอ่ะ เพราะตัวนักเตะกำลังรออยู่ เขารอแมนยูมาโดยตลอด ตอนนี้กำลังรออยู่ ทางฝั่งของลิเวอร์พูลมีการติดต่อหาเอเย่นเพื่อรับทราบสถานการณ์การย้ายทีมของอัมราบัตด้วยเช่นเดียวกัน แต่ตัวนักเตะเนี่ยก็ยังคงรอแมนยูแม่เป็นตลาดที่นักเตะหลายๆคนมีใจให้กับแมนยูไนเต็ด ตั้งแต่ต้นตลาดมาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเมสันเมาท์โอนาน่าฮอยลุน อัมราบัต หรือแม้กระทั่งกาเวนเบิร์กเนี่ย นักเตะแต่ละคนที่มีข่าวกับแมนยูหนักๆดูจะมีใจให้กับสโมสรของเราข่าวต่อไปนะครับรายงานจากน้าทอบอร์ดผู้สื่อข่าวของ ทรานสเฟอร์ ดอท คอม เป็นข่าว Exclusive ผมสรุปมาให้แล้ว สถานการณ์ตลาดซื้อขายนักเตะนะตอนนี้ของแมนยูเอริกเทนฮากอยากได้กองหน้าอีกหนึ่งคน เป็นที่แน่ชัดว่าเขาอ่ะอยากได้กองหน้าอีกหนึ่งคนถ้าเกิดเป็นไปได้ แล้วก็มิดฟิลด์ที่เป็นในลักษณะ holding midfield ออกบอลจากเท้าได้ดีอีกหนึ่งคนอันนี้ก็ชัดเจนนะครับว่าอยากได้มากๆนอกจากนี้ จริงๆแล้วอ่ะเขาอ่ะอยากได้เซนเตอร์แบ็กคนใหม่ แต่จากการที่แฮร์รี่แม็กควายอยู่กับทีมต่อนั้นดูท่าว่า มันคงจะ ไม่น่าจะเป็นไปได้มากนัก เพราะว่าไม่มีเงินถึงแม้ว่าจะมีเรนข่าวก่อนหน้านี้ว่าเอริกเทนฮากโอเคไม่ซีเรียสที่จะเก็บแฮร์รี่แม็กควายไว้กับทีม เขาก็ต้องแย่งตำแหน่งตัวจริงให้ได้อะ ถ้าเกิด เขาทำไม่ได้เขาถอดใจเขาไม่สู้เขาต้องย้ายทีมแต่ถ้าเกิดเขาสู้อ่ะก็นั่นแหละ ก็อยู่ต่อนะ โอเคไม่ซีเรียส แต่ในข่าวเขาบอกว่าไม่ใช่ความจริงเอริกเทนฮากผิดหวัง ที่ต้องเก็บแม็กควายเอาไว้ เขาอะอยากได้เซนเตอร์แบ็กคนใหม่ ไม่ว่าจะเป็นคิมมินแจเป้าหมายเบอร์หนึ่งซึ่งปัจจุบันก็ไปอยู่กับบาเยิร์นแล้ว หรือแม้กระทั่งเบนจาแมงปาวามากกว่า แถมปาวาเนี่ยเล่นในสองตำแหน่ง คือเซนเตอร์แบ็กแล้วก็แบ็กขวาอีกด้วย ซึ่งผมว่าเรื่องนี้เด็กผีค่อนข้างเห็นด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆคือแฮร์รี่แม็กไกวร์ ไม่เหมาะกับปรัชญา วิธีการเล่นของเขาที่ต้องการเซนเตอร์แบ็ก ออกบอลจากเท้าได้ดี สามารถช่วยบิวอัพจ่ายบอล ขึ้นไปข้างหน้าได้ แล้วก็มีข่าวเหมือนกันนะครับว่าตอนนี้ดีลของดอนนี่ฟานเดอร์เบกที่จะย้ายออกไปอยู่เรอัลโซเซดาด บรรลุข้อตกลงได้เหรอเฮ้อเปล่า ส่อแววว่าจะล่ม ตอนนี้อยู่ในสถานการณ์ที่มันเข้าตาจนมากๆ นอกจากนี้นะครับเรื่องของลาสวูดฮอยลุนทางฝั่งสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็ไม่คาดฝันเหมือนกันว่าจะต้องจ่ายเงินมหาศาลเกือบเกือบเจ็ดสิบห้าล้านยูโรในการคว้าตัวฮอยลุนมาร่วมทีม เทนฮากมองว่าฮอยลุนนั้นเป็นดาวรุ่ง เป็นตัวรุกอเนกประสงค์กำลังเสริมมากกว่า ที่จะให้มาเป็นตัวหลัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยให้มาลงเล่นบนเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่นนี้ด้วยมองว่าเป็นดาวรุ่ง เซ็นมากะปั้นมากกว่าที่จะให้มาเป็นตัวแบกอ่ะ ทางเทนฮากไม่คาดหวังที่จะต้องพึ่งพานักเตะวัย ยี่สิบ ปี ที่ยิงได้ สิบ ประตูในซีซั่นที่แล้ว แล้วก็ต้องรอคอยในการพัฒนา คือเขายังไม่ใช่ นักเตะในลักษณะที่แบบใช้งานได้เลยอ่ะหรือว่า เป็นระดับโลกแล้วอ่ะแต่ทำยังไงได้ล่ะในเมื่อเป้าหมายอื่นๆค่าตัวก็แพงหมดเลยเป้าหมายหลักอย่างแฮร์รี่เคนเองนั้นแมนยูเองก็จ่ายไม่ไหว ทำให้ ก็ต้องวัดดวงเอาละครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะสิ่งที่เราอ่ะได้จากเรียนข่าวนี้นะครับคือเทนฮากถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้กองหน้าอีกหนึ่งคนนะ คำถามคือ ตังจะมีไหม <laughs> ซึ่งดูแล้วไม่น่ามีขนาดจะเซ็นอัมราบัตเนี่ยตอนนี้ยังเซ็นไม่ได้เลย อยากได้กองหน้าอ่า ก็เลยไม่แปลกที่ ทำไม ถึงต้องการเมสันกรีนวูดกลับเข้าสู่ทีมแล้วเดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าในช่วงสัปดาห์หน้าจะมีแถลงการเรื่องของเมสันกรีนวูดไหม เกิดเป็นเด็กผีในยุค สองพันยี่สิบสาม นี่แม่งมีแต่เรื่องระทึก <laughs> ไม่เว้นแต่ละวันแต่ละสัปดาห์แต่ละเดือนจริงๆ ถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ฝากกระทืบปุ่มไลค์รัวๆนะครับฝากกดติดตามให้กันด้วยพี่น้องสามารถคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมนะครับพรุ่งนี้เป็นคลิปก่อนเกม จะเป็นบทสัมภาษณ์แล้วก็ สรุปข่าวที่น่าสนใจนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะบ๊ายบายจุ๊บๆ